ครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้เหมือนเดิมครับมาพบจะเจอกันนะครับนะเป็นประจำ กับผม watraachsiih นะครับกับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับ คลิปนี้ก็ เป็น อี พี ที่หก หกเจ็ดนะครับนะหกร้อยหกสิบเจ็ดด้วยอ่าหกร้อยหกสิบเจ็ดแล้วนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับนะ ชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามานะครับหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างฮะที่คอมเมนต์ใต้คลิป เข้าไปแอดไลน์ทักทายสอบถามราคามาได้นะครับราคาก็เป็นราคาแบ่งปันนะพี่นะ ราคาแบ่งปันนะครับดูให้ชอบ ถูกใจค่อยถามไถ่ราคามานะครับนะ ย้ำนะครับนะดูให้ชอบก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าก็ ราคาแบบซื้อมาขายไปนะพี่นะราคา เหมือนพี่ๆเดินซื้อตามสนามแผงจรเลยนะครับนะก็พยายามให้พี่พี่ดู เรียกว่าส่องกันชัดๆแล้วกันนะครับนะเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับนะราคาแบ่งปันครับซื้อมาขายไปถูกใจก็ถามไถ่ราคามาเอาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับวันนี้ วันนี้ เริ่มกันกับ เอ่อเขาเรียกว่ารูปหล่อนะครับเป็นกลิ่งนะพี่นะนี่ครับองค์แรกนะครับเป็นกลิ่งนะครับนะเขาเรียกว่ากลิ่งวัดยานนาวานะหลวงพ่อกึ๋นวัดยานนาวานะครับนะ นะครับนะนี่กลิ่งหลวงพ่อกึ๋นนะครับนะนี่มาดูใกล้ๆนะครับ นะครับเป็นหลิงกลิ่งหลวงพ่อกึ๋นนะครับองค์นี้ก็คือเป็นแต่งพิมพ์ด้วยนะพี่นะ สวยมากนะครับนะองค์นี้สวยมากนะครับนะ นี่ครับก็จะมีจานด้วยนะพี่นะด้านหลังก็จะมีจานครับจานตัวน่าจะเรียกว่าตัวอู่นะครับจานหลวงพ่อกึ๋นนะครับนะนี่กลิ่งหลวงพ่อกึ๋นวัดยานนาวานะครับนะแต่งแต่งเดิมนะพี่นะนี่ฮะ แต่งเดิมนะครับนะ นี่ฮะดูฮะ แต่งสวยนะพี่นะนี่ ดูฮะนะครับนะ ด้านหลังก็จะอุดกลิ่งนะพี่นะนี่อุดด้านหลังนะครับนะ เนี่ยแต่งทั้งองค์เลยนะครับนะ เกลาผิวแต่งผิวทั้งองค์เลยแล้วมีจานนะครับนะนี่ ในฐานก็จะมีจานนะพี่นะเห็นไหมเนี่ยจานข้างๆน่าจะเป็นจานสามตัวนะพี่นะ นี่ฮะตัวข้างนะครับนะจานสามตัวนะครับนะ เนี่ยจานจานด้านหลังด้วยประภามณฑลด้านหลังด้วยนะครับนะนี่ นะครับเอาชอบใจทักทายสอบถามราคามานะพี่นะกลิ่งหลวงพ่อกึ่นวัดยานนาวานะครับนะกรุงเทพนะครับนะอ่ะโอเคผ่านไปครับ องค์ต่อมาครับนี่ครับเป็นเขาเรียกว่า รูปหล่อขวัญใจมหาชนเลยนะครับนะนะครับนะเป็นเรียกว่าเบญจของรูปหล่อเลยแหละนะครับนะ นะครับเรียกว่าเรียกว่าชุดยอดนิยมนะนะครับนะในชุดเอ่อรูปหล่อนะครับนะนี่ฮะดูฮะองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะ สภาพใช้มาหน่อยแต่ว่าก็ยังยัง ยังสวยนะครับผิวก็ออกมาละนิดนึงนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับนะ เนี่ย ก้นช่อนะครับนะนี่ก้นเต็มนะฮะกันอย่างนี้เขาเรียกว่าก้นเต็มเลยนะพี่นะหล่อนะครับนี่ฮะ นะครับ นี่ฮะน่าจะสึกๆนิดนึงนะฮะนะผิวจะเป็นมะละเดิมทีอาจจะเป็นมะละนิดนึงนะครับนะนี่พระใช้มาหน่อยแล้วก็น่าจะล้างมาด้วยแหละผมว่านะครับนะเนี่ยสังกติข้างๆนี่คมเลยดูนะพี่นะนี่สังกติจะเข้าไปในซอกรักแร้เลยนะครับนะ นะครับ ตรงใต้ซอกตรงนี้เออเดี๋ยว ขออนุญาตหาไม้นะครับนะเนี่ยตรงนี้จะมีเนื้อเกินนะพี่นะนี่เนื้อเกินนูนออกมานะครับนะนี่ตัวเส้นสังกติเนี่ยเสียบเข้าไปเลยนะครับนะองค์ไหนสวยๆเนี่ย เนี่ยดูฮะเนี่ยพี่ๆดู นะครับนะนี่เห็นไหม สวยๆจะคมเลยนะครับนะนี่เห็นไหม เนี่ย ตรงนี้ชันเลยนะพี่นะชันเลยนะครับลองสังกติของท่านนะครับนะ นะครับนี่ตรงเนี้ยเส้นสังกติเนี่ยจะรัด รัดกล้ามเลยนะเรียกว่ารัดรักแร้เลยนะครับนะสังกติจะไม่ยาวชนแขนนะพี่นะจะรัดกล้ามตรงนี้เลยนะครับนะกล้ามจะเป็นเรียกว่าหน้าอกล่ำนะครับนะนี่ นะครับนะนี่ผิวจะออกมาละนิดนึงนะพี่นะพระหล่อโบราณนะครับนะ นี่ฮะ ดูฮะ นะฮะนี่ พระก็มีหูดหูดนิดนึงนะครับนะธรรมชาติพระหล่อนะพี่นะก็มีบ้างนะไม่เยอะจนน่าเกลียดเกินไปนะครับนะ ผมดูเออองค์นี้ก็มีความเป็นธรรมชาตินะครับนะนี่ครับ นะครับนะพระก็เป็นเรียกว่า หน้าท่านจะ เสียนพระเนี่ยจะกลมเหมือนเหมือนเขาเรียกว่ากลมเหมือนบาทบาทโบราณเลยนะครับพี่เห็นไหมนะครับนะ หน้าท่านจะกลมนะครับนะหัวจะกลมนะครับนะ นี่ฮะ ดูนะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนะนี่ นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนะ นี่ฮะ ก็เรียกว่าฟอร์มสวยเลยนะครับตรงนี้ นะฟอร์มดีนะครับนะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับนะ องค์ต่อมาครับเป็น แหวนนะครับแหวนแหวนเนื้อเงินนะครับนะหลวงพ่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับนะนี่แต่ผมก็ไม่ทราบ ว่าสร้างปีไหนนะพี่นะเป็นเป็นแหวนเงินนะผมดูน่าจะเป็นแหวนเงินเพราะว่ามันเป็นสนิมออกดำๆนะเพราะว่าเงินเนี่ยเนื้อเงินจะไม่เป็นสนิม แดงๆนะจะสนิมเนื้อเงินเนี่ยจะออกดำๆนะเป็นคราบนะครับนะ นะครับนี่ฮะแหวนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่นะนี่ เนี่ยดูฮะ ปัตตานีนะครับนะ หลวงปู่ทวดนะครับนะ วัดช้างให้นะครับนะนี่ ผมไม่ทราบปีนะพี่นะรุ่นนี้ไม่รู้ว่าสร้างปีไหนนะครับนะเนี่ย ด้านข้างจะเป็นเอ่อ เท้าพรหมนั่งช้างสามเศียรอะไรประมาณนั้นนะพี่นะเนี่ย ด้านข้างนี่ก็น่าจะเป็นช้าง ชู อะไรสักอย่างเนี่ยครับนะนี่ นะครับผมไม่ทราบปีนะว่าสร้างเนื่องในวาระอะไรนะครับนะ นะครับก็ ไซส์กำลังดีเลยนะพี่นะนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูไซส์นะให้ดูไซส์แล้วกันนะนี่ ก็มือผมก็ประมาณนี้นะพี่นะนี่ ก็จะใส่ประมาณนิ้วก้อยได้นะครับนะนี่ มือผมก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะพี่นะก็พอจะใส่นิ้วก้อยได้อยู่นะครับนะนี่ นะครับ คนที่นิ้วเล็กๆนะครับนะอาจจะใส่ได้นะครับ หรือว่าเป็นผู้หญิงนะครับนะก็จะใส่ได้อยู่นะครับนะ ก็มือผมก็ถือว่ามือกรรมกรนะพี่นะตรงนี้มันจะใหญ่หน่อยนะฮะเอ่อก็ยังใส่ได้อยู่นะนะครับนี่ นะครับ นะครับ นี่แหวนหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อเงินนะครับมาเอาโอเคประมาณนี้นะครับนะ องค์ต่อมาครับเป็นรูปหล่อนะครับองค์นี้เขาเรียกว่าฉายาของท่านก็คือหลวงพ่อเงินแห่งแดนอีสานนั่นเองนะครับนะนะครับนะก็ถ้าถ้าเป็นทางภาคกลางก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินก็เป็นที่นิยมนะครับนะถ้าเป็นทางอีสานก็เนี่ยฉายาท่านก็คือหลวงพ่อเงินแดนอีสานนั่นเองนะครับนะหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับนะองค์นี้เนื้อออกแดงนะผมว่าน่าจะเป็นยุค แรกหรือว่า พระรุ่นแรกของท่านนะรูปหล่อรุ่นแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะเป็นออกเนื้อแดงนะครับด้านด้านล่างนะครับนะใต้ฐานก็จะเป็น เจาะรูและอุดผงนะครับนะผงเดิมขออนุญาตดูผงก่อนนะพี่นะนี่ผงนะครับนะ เนี่ยผงก็ยังเหลืออยู่นะพี่นะข้างในนะครับนะนี่ ผงนะครับนะเนี่ยผงเดิมนะครับนะ คล้ายๆแบบเป็นผงพุทธคุณอะไรประมาณนั้นนะพี่นะนี่นะครับนะผงพุทธคุณนะครับนะนี่ฮะเนื้อจะออกแดงนะพี่นะนี่ ดูฮะ อาจไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นแรกของท่านหรือเปล่านะครับนะท่านก็มีสร้างรู้สึกว่า มีมีหลายรุ่นอยู่แต่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะพี่นะถ้าสายตรงก็น่าจะพอรู้อยู่แต่ว่าผมก็ตามสโลแกนเลยเล่นทุกสายขายทุกองค์นะก็อาจข้อมูลอาจจะ รู้มั่งไม่รู้มั่งนะก็อาศัยดูธรรมชาติขององค์พระนะครับนะ นะครับนะนี่ฮะ เนื้อจะออกแดงนะพี่นะคล้ายๆแบบทองแดงนะครับนะแดงเถื่อนนะครับนะ เนี่ยเพราะว่าพระ เนื้อที่ว่าออกโซนนะเนี่ย ก็จะเป็นพระยุคเก่ายุคโบราณนะพี่นะอย่าง เหรียญประภามณฑลนะครับนะหลวงปู่สุขนะครับนะก็เนื้อจะออกแดงๆอย่างนี้นะครับนะหรือว่าเป็น เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับนะประมาณนั้นครับนะปิดตาสายนครนะครับนะเออยุคเก่าๆนะครับนะก็จะเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนน้องหรือว่าเนื้อทองแดงเก่าประมาณนี้นะครับนะนี่ฮะนะครับรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับนะเอาชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับนะ โอเคผ่านไปครับ องค์ต่อมาครับเป็นรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อเตียงนะพี่นะนี่นี่รูปหล่อหลวงพ่อเตียงวัด หูรูปช้างอะไรสักอย่างนะพี่นะแต่จำชื่อวัดไม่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 ผิดก็น่าจะชื่อวัดหลวงพ่อเตียงวัดหูรูปช้างอะไรนั่นแหละนะเป็นเกจิทางพิจิตรนะพี่นะ ท่านก็น่าจะเป็นศิษย์เขาเรียกว่าศิษย์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะนะไม่แน่ใจนะผมว่าน่าจะใช่นะครับนะนี่รูปหล่อหลวงพ่อเตียงวัดหูรูปช้างนะครับนะนี่ ดูก็จะใต้ฐานก็จะเป็นยันนะครับเป็นยันนูนนะพี่นะนี่ฮะ นะครับนะ เนี่ย ดูฮะ ผิวเนี่ยเนื้อจัดๆเลยนะพี่นะ นะครับดูฮะ นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเตียงนะครับ วัดหูรูปช้างนะครับนะ นี่ฮะ น่าจะศิษย์สายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนั่นแหละนะครับนะ จังหวัดพิจิตรนะพี่นะนี่ฮะ สภาพแบบ เรียกว่าข้างขังเลยนะครับนะดูฮะโลหะนะครับนะ สุดจริงๆนะครับนะโลหะ ก็สายหลวงพ่อเงินนั่นแหละนะ นะครับนะนี่ อ่ะชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับนะโอเคผ่านไป องค์ต่อมาครับเป็นเหรียญเอ่อหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะพี่นะ เออเหรียญนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเหรียญอะไรนะพี่นะด้านหลังจะเป็นเออเขาเรียกว่า พระพรหมนะครับพระพรหมสีหน้านะครับนะนี่ฮะพระพรหมสีหน้านะครับนะนี่ฮะ เหรียญน่าจะเป็นเอ่อ เนื้อทองแดงนะพี่นะน่าจะเนื้อทองแดงนะครับนะองค์นี้น่าจะลมดำนะครับทองแดงลมดำนะครับนะนี่ฮะ หลวงปู่หมุนนะครับนะร้อยแปดนะครับนะพศสองห้าสี่ห้านะครับนะเนี่ย วัดบ้านจานนะครับนะ ศรีสะเกษนะครับนะศรีสะเกษติดกับเขมรนะครับนะเออคนไทยหรือคนเขมรนั่นแหละนะครับนะ ต่างก็มองเห็นเอาเอาเอาแค่นี้แล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์เอานะครับนะ นะครับนะนี่นี่ นะครับนะนี่ ดูฮะหูนะครับนะเป็นร่องนะครับนะนี่หน้าท่านจะชัดๆเลยนะพี่นะ ดูฮะ เนี่ยหน้าผากเส้นผมนะครับนะ ตรงนี้สวยคมมากเลยนะครับนะ เรียกว่าชัดมากนะครับนะนี่ดูฮะ เนี่ยประคำเด้งๆเลยนะพี่นะดูเห็นไหม ประคำแบบเด้งๆเลยนะครับนะนี่ สวยมากนะครับนะนี่ตัวหนังสือนะครับนะเห็นไหม นะผิวจะบ้านๆหน่อยนะพี่นะไม่ถึงกับวิดๆหรอกนะครับนะฝุ่นๆมั่งนะครับนะนี่ นะครับนะ นี่ฮะดูฮะ ร้อยแปดนะครับนะสองห้าสี่ห้านะครับนะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะครับนะ เนี่ยดูว่าผิว บ้านๆนะครับนะลมเดิมๆนะครับนะ เนี่ยคมๆเลยนะพี่นะเนี่ย ดูว่าต่อโค้ดนะครับนะตรงนี้ต่อโค้ดนะครับนะนี่ โค้ดตอกนะครับนะชัดเจนนะครับนะตอกโค้ดนะครับดูฮะตอกจนเนื้อเป็นปิ้นขึ้นเลยนะครับนะนี่ เห็นไหม ต่อโค้ดนะครับนะศรีสะเกษนะครับนะ ศรีสะเกษ ศรีสะเกษบ้านเองไม่ใช่นะครับนะโคราชนะนั่นโคราชบ้านเองศรีสะเกษ อะไรอะทำนองคนศรีสะเกษอะศรีสะเกษเออศรีสะเกษนะ พูดอะไรตรงๆโป้งๆอะไรเนี่ยนะประมาณนั้นนะพี่นะศรีสะเกษนะครับนะ นะครับนะนี่ด้านหลังนะครับนะดูว่าด้านหลังเนี่ยหูจะเป็นปิ้นนะพี่พี่เห็นไหมหูปลิ้นนะครับนะปิ้นธรรมชาตินะพี่นะผมก็ไม่เก่งตำหนิอะไรนะพี่นะก็อาศัยดูธรรมชาติของพระนะเหรียญรูปหล่ออะไรพวกนี้นะครับผมพยายามอ่านธรรมชาติเอานะครับเพราะว่าเราเล่นหน้าลายนะไม่ใช่สายตรงนะก็อาศัยดูธรรมชาติเอานะครับนะเพราะว่าตำหนิอะไรก็ ไม่ได้เก่งทุกสายหรอกแต่ว่าผมก็ซื้อทุกสายแหละนะครับนะตามสโลแกนผมนะครับนะเล่นทุกสายขายตัวองค์นะครับนะเก่งไม่กลัวกลัวไม่ซื้อขายนะจ๊ะไม่ได้โชว์นะครับนะเอาประมาณนี้คลิคลินะครับนะเอานี่ดูเอานะพี่นะ นะครับนะหลังพระพรหมนะครับนะสวยๆเลยนะพี่นะดูฮะพระพรหมคมๆเลยนะพี่นะ คมดูเส้น ดูฮะพี่ คมจริงๆนะครับนะเนี่ยขอบเหรียญเป็นปิ้นนะดูนะ เนี่ยขอบเหรียญนะครับนะ เนี่ยรอย แกะพิมพ์รอยอะไรเนี่ยดูฮะคมๆเลยนะครับนะหูปิ้นๆขอบปิ้นๆนะครับนะเนี่ยเห็นไหม พระพรหมนี่ก็ ชัดๆเลยนะครับนะนี่ อ้าวเดี๋ยวมาดูขอบตัดนะพี่นะนี่ขอบตัดนะครับ เดี๋ยวโฟกัสจะทำงานยากหน่อยนะพี่นะ เนี่ยขอบตัดประมาณนี้นะพี่นะ นี่ขอบตัดนะครับนะนี่ ขอบตัดนะครับนะขอบตัด ขอบตัดนะครับนะโฟกัส ขออภัยด้วยนะครับนะ ไม่ใช่มืออาชีพนะพี่นะอาจจะ ไม่ไม่ไม่ถนัดไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะครับนะแต่ก็พยายาม ให้พี่ชมแบบชัดๆแล้วกันนะครับนะนะ ราคาแบ่งปันนะครับนะเพื่อเป็นการตัดสินใจนะเอาแบบพี่ๆพอใจซื้อผมก็พอใจขายประมาณนั้นนะครับนะอ้าวเหรียญ เหรียญพระพรหมนะครับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับนะนี่โหเป็นปิ้นขอเป็นปิ้นนะครับลมเดิมๆนะครับนะ เดี๋ยวทองแดงนะครับนะผิวตึงๆนะดู สวยจริงๆนะพี่นะดูคมจริงๆนะครับนะดูฮะ นะครับนี่ หน้าท่านจะ คมๆเลยนะครับดูฮะ นี่ฮะ ดูฮะ นี่ฮะ อ้าวประมาณนี้นะพี่นะอ้าวผ่านไปครับ องค์ต่อมาครับเป็นพระชัยท่านเจ้ามานะครับนะเนี่ยพระชัยจันทมาองค์นี้ไม่แน่ใจนะผมว่าน่าจะเป็น หน้าพิมพ์หน้าพ่อค้าแม่ค้าอะไรสักอย่างเนี่ยพี่นะก็จะมีหลายหน้านะหน้ากระบี่หน้าอะไรหลายๆอย่างนะพี่นะมีสองสามพิมพ์นะครับนะแต่ผมอาจจะแยกพิมพ์ไม่ถูกนะพี่นะแต่ว่าทรงนี้พิมพ์เนี่ยผมก็พอจะรู้ว่าพิมพ์เนี่ยเป็นเอ่อเขาเรียกว่าพระชัยท่านเจ้ามานะครับนะนี่ดูฮะ นี่ฮะ ดูฮะ พระชัยท่านเจ้ามานะครับนะนี่ฮะ ก็มีเนื้อหูดเนื้อเกินมั่งนะครับนะผ้าหล่อนะเป็นผ้าหล่อโบราณนะพี่นะ นี่ฮะ นี่ ดูฮะสภาพใช้หน่อยนะพี่นะผิวอาจจะเปิดหน่อยนะครับนะ นี่ฮะใต้ฐานก็จะมีตะไบนะครับตะไบช่อนะครับนะ ช่อก็จะอยู่ตรงกลางเห็นไหมเขาตัดช่อแล้วก็ตะไบนะครับนะตะไบเดิมนะครับนะอ้าวโอเคประมาณนี้นะครับพระชัยท่านเจ้ามานะครับนะโอเคผ่านไปครับองค์ต่อมานะครับนะนี่ เล็กดีรถโตนะครับนะจิ๋วแจ๋วจิ๋วแต่แจ๋วนะครับนะนี่ครับ องค์นี้จี๊ดจี๊ดเลยนะครับนะ เขาเรียกว่าปลกหน้าปกหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับนะถ้าผมเรียกว่าอย่าเรียกว่า นั่นแล้วกันเรียกว่าถ้าเดาไม่ผิดนะนะครับถ้าถ้าถ้าเรียกว่าถ้าจำไม่ผิดแล้วกันนะครับนะ นาคปลกหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับนะองค์นี้ผิวเนี่ยโอ้โหนะพี่นะ องค์นี้เป็นผิวเขาเรียกว่าผิวเปียกทองนะ ผมว่าไม่น่าจะใช่กระไหลนะครับนะ นะครับ กระไหลจะหนาหน่อยนะครับเออเขาเลยชุบถ้าชุบจะหนาหน่อยนะพี่นะน่าน่าจะเรียกว่าเปียกทองหรือกระไหลทองนะครับนะน่าจะเปียกทองกระไหลทองนี่แหละนะครับนะ ไม่เปียกทองก็กระไหลนะครับเพราะว่าถ้าชุบมันจะหนานะพี่นะองค์นี้เป็นกระไหลเป็นเปียกทองแบบบางๆนะนะครับนะแล้วพระสวยนะครับนะผิวเดิมพอดีผม ตรงนี้โดนนิดนึงนะครับนะพอดีเช่าพระมาแล้วไปใส่ เจ้าของไม่ได้ให้ถุงนะพี่นะพอดีเขาใส่ ถุงให้นะครับพอดีซื้อมาแล้วก็ใส่ถุงหยอดพอดี ซื้อมาน่าจะ กับอีกองค์หนึ่งพระอะไรไม่รู้นะ เป็นเป็นน่าจะเป็น จำไม่ได้นะพอดีเขาหยอดใส่ถุงเดียวกันนะผมก็ลืมบอกเขาว่าให้แยกถุงนะ โอ้โหนะครับแล้วก็เลยโดนนิดนึงไม่เป็นไรนะพี่นะคือนิดเดียวเองนะนะ รู้สึกว่าจะโดน เดี๋ยวผมขอดูก่อนแป๊บนึง แทบไม่มีผลนะพี่นะผมผมดูแล้วไม่มีสึกอะไรนิดนึงอันน่าจะแบบไปสะกิดกันนิดนึงนะครับนะ นะครับนะไม่รู้ตรงไหนนะพอดีเหมือนเหมือนจะมีรอยๆแต่ว่า มาส่องอีกทีเนี่ยแทบไม่มีรอยแล้วนะครับนะนี่ดูฮะเปียกทองนะพี่นะ เนี่ยดูฮะ ดูนะพี่ๆนะเนี่ยดูฮะ เนี่ยองค์พระค่อนข้างสวยนะผิวไม่สึกเลยดูอ่ะมีมีหูมีตาเลยนะดู นะครับมีมีคล้ายๆหมวกเลยนะครับนะ นะครับนะเห็นไหม บนตาก็มีคล้ายๆแบบ นูนๆขึ้นมาเป็นผมเป็นอะไรเป็นหมวกเลยนะครับนะเห็นไหมลูกตาเม็ดชัดเลยนะครับขึ้นมานะครับนะเนี่ยเปียกทองนะครับดูฮะ ดูฮะ ผิวเนี่ย น่าจะเปียกทองหรือกระไหลทองนะบางๆนะพี่นะไม่หนานะนะครับนะถ้าชุบเนี่ยผมรู้สึกว่าดูแล้วมันจะหนาแต่องค์เนี่ยดูแล้วกระไหลทองหรือเปียกทองมันจะบางๆเองนะครับนะ นี่ดูฮะด้านหลังนะพี่นะดูฮะ โอ้โหนะครับนะดูฮะ ดูขอบด้านหลังนะขอบปั๊มปิ้นนะครับนะ นี่เห็นไหมด้านหลังตึงนะครับนะขอบเป็นปิ้นนิดนึงนะครับนะเป็นขอบเนี่ยดูเห็นไหมการตัดนะครับนะเนี่ยรอยตัดนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมรอยตัดด้านข้างนะพี่นะดูด้านข้างอีกข้างนึงนะพี่นะเห็นไหม ขอบตัดนะครับนะนี่ขอบตัดนะครับนะสวยๆเลยขนาดขอบตัดก็โอ้โหดูครับ เดิมๆเลยเนี่ยใต้ฐานนะพี่นะนี่นี่ใต้ฐาน ดูองค์พระดูครับเปียกทองทั้งองค์นะครับเรียกว่ากระไหลทองนะครับนะ ไม่กระไหลทองก็เปียกทองเนี่ยพี่ๆดูนะ นะครับนะดูให้ชอบก่อนถูกใจค่อยถามไถ่ราคามานับนะนี่ นะครับปลกนะครับนาคปกหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับดูครับ ปลกนี่เด้งๆเลยนะครับนะดูฮะ ดูนะพี่นะนี่เดี๋ยวผมจะใส่มือพอดีมันจะ โฟกัสมันจะเคลื่อนๆหน่อยนะครับนะนี่ดูฮะ เนี่ย ปลกนะครับนะ ปกหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะ นะครับนะถ้าจำไม่ผิดดูครับเปียกทองแบบเงาๆเลยนะครับนะเนี่ย ทองจะไม่ด้านนะพี่นะคือผิวเนี่ยโอ้โหนะครับนะเนี่ยดูฮะเนี่ย ดูฮะมีตาหูตาจมูกเลยนะครับหน้าอกเด้งๆเลยนะครับนะดูฮะ นะครับเนี่ยดูฮะ นาคปกนะครับนะปกหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผิวสวยๆเลยนะครับนะขอบตัดเดิมๆเลยนะครับนะแทบไม่สึกเลยนะครับนะดูฮะ นี่ฮะ นี่ฮะดูฮะ โอ้โห นะครับนะเอา ดูให้ชอบใจก่อนนะพี่นะราคาแบ่งปันกันนะครับนะเนี่ยดูอีกทีนะพี่นะเพราะว่าองค์เนี้ย จี๊ดจริงๆนะครับนะดูฮะ เห็นเห็นลูกตานี่นูนๆขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับนะ เนี่ยปลกเนี่ยก็เด้งๆเลยนะครับนะพระแทบไม่สึกนะแทบไม่โดนเลยนะครับนะเนี่ยดูฮะ นะครับปลกหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะเอาโอเคประมาณนี้นะครับชอบใจถามไทยราคามานะครับนะ องค์ต่อมาครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะนี่ฮะ องค์นี้สวยๆเลยดูนะพี่นะ ลึกนะครับนะลึกคมชัดนะครับนะหูปิงนะพี่นะเห็นไหมหูปลิงนะครับนะ นะครับนะนี่ นะครับ ก็คือตรงข้างๆเนี่ยจะเป็นคลีบนะพี่นะเพราะว่าก็คือเขาเขาปั้นหุ่นเป็นสีผึ้งมาแล้วก็กดพิมพ์นะข้างๆก็จะเป็นคลีบนะครับกดกดลงไปในพิมพ์นะครับนะข้างนี้จะมีคลีบเป็นธรรมดานะพี่นะเห็นไหมคลีบนะครับก็คือเนี่ยม้วนขึ้นมานี่เลยนะครับหูปิงนะครับแล้วก็ลนไฟแล้วมาจิ้มข้างหลังนะครับเขาเรียกว่าหูปิงนะครับนะเนี่ย ช่างหล่อเสร็จก็จะมีแทงตะไบนะบางทีคลีบยาวๆเยอะๆนะครับนะก็จะเก็บงานนะครับตัดช่อแล้วก็แทงตะไบนะครับนะดูนะพี่นะพระมีความเรียกว่า ลึกคมชัดนะครับนะนี่เห็นไหม มีสะเก็ดมีเนื้อเกินเนี่ยนะครับนะ ในร่องลึกนะ ลึกมากนะครับนะดูฮะ นะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะเห็นไหม เนี่ยฮะโหยลึกจริงๆนะครับนะองค์นี้ไม่แน่ใจนะผมว่าน่าจะเป็นพิมพ์เรียกว่า แข้งตรงหรือเปล่านะครับนะก็มีแข้งตรงแข้งขีด แล้วก็อะไรอีกหลายพิมพ์อยู่ ตาขีดอะไรประมาณนั้นนะพี่นะเออมีหลายพิมพ์อยู่นะครับนะ นะครับนะนี่ลึกนะครับนะองค์นี้ลึกโลหะเก่านะครับนะสวยคมชัดนะครับนะ นี่ดูฮะ โอ้โหนะครับนะ ดูฮะ นี่ หูปิงนะพี่นะนี่หูปิงนะครับนะเห็นไหม เนี่ยหูปลิงนะครับหูปิงนะครับนะนี่ เห็นไหมนี่นี่ รอยรอยตรงเนี้ยเขาเรียกเหมือนเหมือนเราจินตนาการนะพี่นะหุ่นเทียนอะไอซีดินน้ำมันอะเวลาเราม้วนม้วนมาเนี่ยมันจะมีรอยย่นนะครับนี่นี่ย่นนะครับนะนะครับนะอันนี้ธรรมชาติเลยนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมย่นย่นนะครับนะเนี่ย หูนะครับนะเห็นไหม นะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนะอ่ะราคาแบ่งปันนะครับ ดูครับลึกๆเลยนะซอกลึกๆเลยนะครับนะ โลหะจัดๆเลยนะครับนะเอา ทักทายสอบถามราคามานะพี่นะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนะอ่ะโอเคผ่านไปมาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ อี พี นี้นะพี่นะเป็นล็อกเก็ตนะครับนะล็อกเก็ตรูปหลวงปู่ทิมนะครับนะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับนะองค์นี้ล็อกเก็ตนี้ก็ด้านหลังมีจานนะพี่นะแต่ว่าผมผมไม่ทราบประวัติการสร้างนะองค์นี้ไม่รู้ว่าสร้างปีไหนนะพี่นะนี่ฮะเป็น ล็อกเก็ตนะครับนะ แล้วก็ เป็นน่าจะเป็นห่วงเชื่อมนะครับนะนี่ ห่วงเชื่อมนะครับนะ นะครับล็อกเก็ตนะครับนะ ท่านก็น่าจะนั่งอยู่ในอุโบสถนะครับก็เรียกว่าอุโบสถแล้วก็เป็นรูป ถ่ายของท่านนะครับนะล็อกเก็ตนะครับนะนี่ฮะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ หรือว่าวัดไร่วลีเดิมนั่นแหละนะครับนะ เนี่ยด้านหลังก็จะมีรอยจานนะครับรอยจานเขาเรียกว่า จานจานของหลวงปู่นะครับนะจานยันห้านะครับนะนี่ครับยันห้าหลวงปู่ทิมนะครับนะนี่ฮะ จานนะครับนะสวยๆเลย อันนี้ผมไม่ทราบปีนะพี่นะ ก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะอย่างเงี้ยนะครับนะ นะครับ ไม่รู้ ว่าสร้างปีไหนนะครับไม่มีข้อมูลนะครับนะ เนี่ยประมาณนี้นะพี่นะเอาวันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันนะครับนะมานำเสนอพี่ๆประมาณนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ นะครับชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์ add ไลน์เข้ามานะครับหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง นะครับนะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนะ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะฮะและที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับนะที่ขาดไม่ได้ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายที่ช่วยอุดหนุนเป็นแรงใจนะแรงทุนแรงทรัพย์นะครับนะให้ผมเรียกว่ามีทุนได้ไปเดินเช่าเดินซื้อองค์ใหม่มานำเสนอพี่ๆเรื่อยๆนะครับนะก็ กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับนะวันนี้ก็ขออนุญาตกลับลานไปก่อนนะไว้โอกาสหน้ามาพบจะเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขออนุญาต กราบลานไปก่อนครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านครับวันนี้ สวัสดีครับ